ช่วยเวลาเราตากค่ะ ตากแล้วจะทำให้แมลงวันไม่ตอมนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำท้องแซลมอนแดดเดียวค่ะ นี่เลยปลาแซลมอนเนาะ จะเป็นส่วนของช่วงท้องนะ หนึ่งกิโลค่ะ เขาก็จะมาแบบนี้เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ ให้เรามาทำปลากันก่อนเลยค่ะ ท้องปลาแซลมอนเขาก็จะมีนะไอ้ส่วนของเกล็ดค่ะ ให้เราใช้มีดนะ ขอดไอ้ส่วนของเกล็ดเกล็ดปลาออกนะ แซลมอนเขาก็จะมีโอเมก้าสามสูงเหมือนกันนะ แต่ราคาก็แอบสูงเหมือนกันค่ะ ส่วนท้องก็จะถูกหน่อยค่ะ โลละหนึ่งร้อยนะอุ๋ยซื้อมาเนี่ย แล้วก็เอามาทำเป็นแดดเดียว เก็บไว้ทานได้ค่ะ นี่นะ ให้เราใช้มีดขุดขุดเขาออกเลยค่ะ ขอดขอดเขาออกให้หมดเลย แล้วก็หั่น นี่เป็นชิ้น ส่วนของนี้เราก็หั่น เพราะมันหนาไปนะ เราก็จะหั่นค่ะ นี่บางครั้งเราเห็นเราไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็แดดเดียวเลย ท้องปลาเนี่ยทำแดดเดียวได้ ถามว่าเอามาทำต้มทำอะไรได้ไหมได้เหมือนกันเลยนะ แล้วแต่จะทำเมนูอะไรค่ะ แต่ว่าเอามาทำแดดเดียวว่ามันเป็นอะไรที่แบบตรงตัวที่สุดแล้ว อันนี้เขาก็จะมีส่วนของขี้ปลาอยู่นะ มันก็จะใช้เหมือนเป็นการแลกค่ะ เพื่อให้เขาบางลงหน่อยนะแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างค่ะ ให้ล้างด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูค่ะ หลังจากที่เราล้างปลาแซลมอนเรียบร้อยค่ะ เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะ เรามาทำน้ำหมักกันค่ะวิก็จะใช้เป็นน้ำปลาค่ะ สามช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะ ผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนละลายแล้วนะ ปลาเราก็พักจนสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ ให้เราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ขยำนะ ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วให้เราหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อให้ น้ำปลานะซึมเข้าสู่เนื้อจะได้มีรสชาตินะคะ หลังจากเราหมักไว้ครบครึ่งชั่วโมงค่ะให้เราใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนค่ะ น้ำมันจะเป็นตัวช่วยเวลาเราตากค่ะตากแล้วจะทำให้แมลงวันไม่ตอมนะเพราะแมลงวันเขาจะกลัวส่วนของน้ำมันค่ะ ส่วนของมันนะนี่ให้เราเคล้าด้วยน้ำมันเล็กน้อยค่ะ เขาจะมีมันๆแบบนี้นะเสร็จแล้วค่ะอุ๋ยก็จะนำตากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนการตากแดดค่ะหลังจากที่เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะเราก็จะ ใส่พริกวางพริกลงไปค่ะ ช่วยอีกหนึ่งชั้นเพื่อไม่ให้แมลงวันตอมนะคะ พริกค่ะ พริก นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรานำไปตากแดดกันเลยค่ะนี่ค่ะหลังจากที่อุ๋ยตากแดดหนึ่งแดดค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปเลยเราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะไฟกลางค่อยมาทางอ่อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะให้เราค่ะใช้แป้งทอดกรอบนะเคลือบเขาก่อนค่ะเพราะมันเป็นปลาที่มีมันนะ เวลาทอดค่ะน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นและที่สำคัญจะทำให้ปลาของเราออกมาสวยด้วยนะ ค่ะชุบแห้งๆแบบนี้ค่ะเราไม่ได้ใส่น้ำนะ เพราะเขาจะมีน้ำมันที่เนื้อปลาอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะเคลือบอ่อนๆแบบนี้แล้วให้เราใช้ไฟอ่อนในการทอดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เราหมั่นคนนะสีจะได้เหลืองสวยค่ะ นี่ค่ะ หมั่นพลิกเขาค่ะกลับไปกลับมาจะได้สีเสมอกันนะคะ เมื่อสีนะได้แล้วค่ะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ พริกแห้งที่อุ๋ยใส่ลงไปตากด้วยก็อุ๋ยก็เอามาทอดเนาะไว้กินแก้มจะได้แก้เลี่ยนนะคะ นี่ค่ะสำหรับเมนูท้องแซลมอนแดดเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ